เอาครับทุกคนดอกใหญ่แล้ว งามๆเลยเนาะ
ค่ะ
แดงหนาครับ หมู่หนึ่งครับเห็ดผึ้งน้ำอ้อย เมื่อวานเราก็มาดูอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานคือไม่เห็น แปลว่าเมื่อวานน่าโอ้ยเนาะสาวเปีย
นี่ละ
เบิง
นี่ละป้า นี่นะดอก
ดอกแฝดบ่
ค่ะ
เฮ้ยงามแต่ๆครับทุกคน แรกของวันเลยปะเนี่ย
ค่ะ
ได้ทุกคน
ออกแบบนอนๆไปเลย
งามแห้ง ได้แต่รุ่นนี้เนาะเบิ่งดอกผึ้งขาลายดอกนี้ สมบูรณ์ดีขนาด โอ้ยเหลือใจขนาดทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ต้นเดือนกันยาแล้วนะครับวันที่หนึ่งครับผมเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเลาะหาเห็ดคือเก่าครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะได้จะมาหรือเปล่านะครับมาสายคือเก่าครับมาถึงป่าแปดโมงกว่าครับทุกคน พูดกับสาวเปียมา สามสี่ วันแล้วว่าจะมาเร็วมาเร็วไม่ได้มาสักวัน มาถึงป่าแปดโมงกว่าเก้าโมงตลอดเลย ก็ไม่รู้ว่าจะได้จะมาหรือเปล่านะครับทุกคนแต่เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็หมานเห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดมีแต่ดอกจุ่มๆสวยๆอยู่ครับ วันนี้ก็จะลองมาเลาะดูที่เดิมครับเผื่อได้เผื่อหมาน ไปครับเดี๋ยวไปรอลุ้นนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดหรือเปล่า ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดผึ้งขาลายคือเก่าเนาะ เฮ้ยดอก งามแต่ดอกแรกเลย ดอกตะมุตะมิดอกแรกครับ ผึ้งขาลายครับ
วันนี้ยิ่งมีแต่ดอกตะมูตะมิ <laughs> ค่ะ
ขาอ้วนเนาะ เอาครับทุกคนดอกใหญ่แล้ว งามๆเลยเนาะ
ค่ะโอ้ยขา
แดงหนาครับ เห็ดผึ้งขมิ้นครับ เห็ดแดงครับ ดอกสวยมากเลยนะครับรุ่นนี้นี่ ดอกหนาดีขนาดเนาะ
ค่ะ
ดอกบานก็บานแข็งด้วยครับ หมู่หนึ่งครับเห็ดผึ้งน้ำอ้อย เมื่อวานเราก็มาดูอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานคือไม่เห็น แปลว่าเมื่อวานน่าจะเล็กจัดเนาะ น่าจะเล็กมากเลยเมื่อวานนี่ ดอกนึงครับ สี่ดอกเลยเนาะ
ค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆเลยเด้อครับ เอาอันนี้คือได้เห็ดผึ้งรวมเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานนี่เจอแต่เห็ดผึ้งขาลาย ได้แต่เห็ดผึ้งขาลายนะครับทุกคนเมื่อวานเห็ดอย่างอื่นได้นิดเดียวเนาะ
ค่ะ นี่ล่ะ
เมื่อวานนี่เห็ดผึ้งน้ำอ้อยนี่แทบไม่ได้เลยเนาะได้กี่ดอกนะสาวเปีย
สองดอกหรือดอกหนึ่งเนี่ย
ดอกสองดอกนี่แหละโอ้ยยายนี่เนาะชอบบังกล้อง
ดอกมะงาม
โอ้ยเนาะสาวเปีย
นี่ล่ะ
เบิ้งที่ล่ะครับ
เมื่อวานก็มา ดอกบักแข็งเลยได้นี่
เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียยิ่งเดินเป็นเต่าเนาะ เดินช้ากว่าเต่าซะด้วยซ้ำครับเมื่อวาน
นี่ล่ะป้า นี่นะดอกแนวนี้นี่
งามขนาดเนาะ
เจอเป็นหมู่อีกหน่อยนะวันนี้
เห็ดผึ้งดำครับ ดอกแฝดบ่
ค่ะ
เฮ้ยงามแต่แต่ครับทุกคน เห็ดแดงแบบนี้นะทุกคน ดอกหนาเนาะ
ค่ะ
ผึ้งน้ำอ้อยครับ แมลงกินเนาะ
ค่ะ
เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดหลังแร่หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ครับ
โอ้ดอกเล็กโดนเหยียบ
ชอบมากเนาะเห็ดหลังแร่เนาะสาวเปีย
แข็งค่ะ
ดอกบานแค่ไหนฝนตกแค่ไหนก็ขอแค่ว่าไม่ไม่เปื่อยไม่แก่เนาะ
ค่ะ
ดอกแข็งหมด จุมๆเลยครับดอกหนึ่ง ผึ้งขาลายครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็เดินจนว่าตรงนี้ เนาะ
ค่ะ
เมื่อวานไม่เห็น ก่อแดงครับ ดอกแรกของวันเลยปะเนี่ย
ค่ะ
อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดกอแดง โอ้ยไม้ทับบ่
ค่ะ
ดีนะขึ้นได้ทุกคน
ออกแบบนอนๆไปเลย
งามแห้งเนาะ
ค่ะ แต่ถ้าบานเขาจะแตกและสาวเปียว่าโดนไม้ทับ
ผอมเพรียวเรียงเดียวบางมากเลยครับทุกคน โอ้ยขาเห็ด เห็ดผึ้งข้าวครับ ดอกสมบูรณ์เนาะ แต่ว่าโดนแมลงกินครับ ดอกงามเด้อครับ อีกดอกหนึ่งครับ ปาดดอกนี้ ได้แต่รุ่นนี้เนาะสาวเปีย
ค่ะ จะเป็นตาเต็มตะกร้าเร็วอยู่เนาะ ครับ
จูมหนึ่งครับ โอ้ยทุกคน เบิ่งดอกผึ้งขาลายดอกนี้ สมบูรณ์ดีขนาด จูมหนึ่งครับ
อืม ปวกกินขาด้วยนี่
ผึ้งข้าวครับ จูมหนึ่งครับ เห็ดหลังแร่ม่วงเนาะ
ค่ะ
คือออกดอกเดียววะสาวเปีย
ตรงนี้นี่เคยออกหลายนะแต่ว่าไม่รู้ว่าปีนี้คือออกน้อย
ขออภัยในคำหยาบครับทุกคน ผึ้งดำครับ เห็ดแดงครับ ดอกหนึ่ง รอสาวเปียก่อนแป๊บนึง ดอกงามอยู่เด้อสาวเปีย ดูที่ท้องขาวไหม อืม ดอกอ่อนเด้อ ดอกบานอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงหนา ดอกแข็งอยู่ปะ
แข็งอยู่
สองจูมน้อยครับ เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งดำนี่จะว่ามีรสชาติก็ไม่ได้มีเนาะสาวเปีย
ค่ะ
รสชาติเห็ดเนี่ยแหละครับทุกคน แต่เวลากินจะเหมือนเห็ดหูหนูเนาะ
ค่ะจะเคี้ยวกรุบๆ
เคี้ยวกรุบๆเลย อีกจูมนึงครับ เบิ้งครับทุกคน งามเลย เห็ดผึ้งดำ สาวเปียข้างหลังมีเห็ดแดงด้วย
อ๋อสาวเปียไม่เห็นเลย
นี่นี่นี่ใต้ใบไม้นี่
โอ้
งามอยู่บ่
ได้อยู่นี่
จูมนี้นะยิ่งสวยเลย โอ้ยเหลือใจขนาดทุกคน ดอกเมื่อกี้ขึ้นลาเนาะ
ค่ะ
ดอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนสวยๆแบบนี้เลย จูมนึงครับ อีอย่างนั้นแหละแมลงกินบ่ โอ้ยเนาะ ปาดเห็ดผึ้งข้าวบ้านเราพี่น้อง เมื่อวานก็มาเก็บตรงนี้ใช่ไหมสาวเปียดอกหนึ่ง
ค่ะ
บึงนี้ครับ โผล่มาจากไหนสี่ห้าดอกโอ้ยไม่ใช่กี่ดอกนะ
เจ็ด
สาวเปียว่าเจ็ดดอก
สองไง
เอามาฝั่งนี้
สาม
เบิ่งแน่ทุกคนแต่ละดอก
สี่
แกงแซ่บแกงหวานนะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกสวยๆเลยครับ
ดอกที่ห้า
อีกกี่ดอกสองบ่
สอง
อืมดอกนี้งามขนาด
เอาออกมา ไป
ออกมาข้างนอกแล้วใบไม้บังรกมากครับทุกคน อืม ผึ้งขมิ้นครับ ดอกสมบูรณ์ขนาดเลยเด้อครับ เฮ้ย อ่อนเนาะ
ค่ะ งามขนาด
จูมนึงครับ ผึ้งดำ ฝนตกเฉยเลยครับทุกคนฟ้าแจ้งขนาด ปาดเบิ่งแน่พี่น้องเห็ดผึ้งไข่ อุ้ย เดี๋ยวให้ดูเด้อว่าดอกแรกขาใหญ่ขนาดไหน สาวเปียคือมาพ้อเนาะตรงนี้
สาวเปียเดินมาดูเห็ดก่อค่ะ
เมื่อวานบ่าวไทยก็เดินหาเห็ดน้ำผึ้งน้ำอ้อยอยู่แถวนี้อยู่นะ คือไม่พอ ดีวันนี้สาวเปียมาเจอไม่นานพรุ่งนี้ มันใหญ่กว่านี้แล้วก็คงไม่เหลือ
<laughs> เขาก็จะเห็นแล้ววันนี้
เบิ่งแน่ครับ
เอาลูกไว้นอนน่ะ
เฮ้ยดูดอก งามขนาด ผึ้งน้ำอ้อยครับ จูมพอดีงามเลย ผึ้งดำครับ แมลงกินจนว่า เห็ดปวกครับ ปวกดอกเดียวนะ
ค่ะ
โอ้ยงามขนาดเด้อ เบิ่งแน่ครับ
อ้วนขนาด
เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดมาของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ หมานเต็มต้าคือเก่าครับทุกคน เห็ดวันนี้ หมานสารพัดเห็ดผึ้งรวมเลยครับผม หมานเห็ดผึ้งหลายชนิดเลยครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งดำครับผม เห็ดผึ้งเลือดหรือว่าเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งข้าวคำครับผม แล้วก็เห็ดผึ้งข้าวอ่าผึ้งข้าวบ้านเรา แล้วก็เห็ดผึ้งไข เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดก่อแดง เห็ดแดงหนา เห็ดแดงเล็ก เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งข้าวน้อย อ่า เห็ดข้าวแป้ง ก็หมาสารพัดเห็ดเลยครับวันนี้เต็มต้าอยู่ครับ ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียคิดว่าจะไม่หมาครับทุกคน เห็ดห่างมากเลย เมื่อวานยังได้เก็บเห็ดผึ้งขาลายหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดนี่ครับ ได้เก็บคือๆอยู่ เมื่อวานได้เดินไปไหนก็ว่าได้เก็บนะครับ เห็ดผึ้งเลือด เดินไปไหนก็ว่าเจอครับ ก็ว่าออกหลายขนาดที่ บ่าวไทยกับสาวเปียก็จนม้วนว่าซ่านครับ ทุกคนว่า พรุ่งนี้มายังไงก็ได้เก็บแน่ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียเดินจนว่าครับทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้คลิปด้วยซ้ำ บ่าวไทยกับสาวเปียก็หาล้อจนว่าเจละครับ หาทุกดอนเลยครับผม ล้อจนว่าจนได้เห็ดจนได้คลิป ดียังได้เห็ดครับ ถ้าไม่ได้นะโอ้ยเหลือใจขนาด วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ได้มาเร็วด้วยครับ อ่า บ่าวไทยไม่น่าพูดเลย เพราะว่าปกติบ่าวไทยกับสาวเปียไม่เคยมาเร็วอยู่แล้วครับทุกคน จะมาเร็วจริงๆก็คือช่วงแบบ เห็ดละโงกออกหรือเห็ดแบบ อ่าเห็ดอ่องนกเห็ดหลังแร่ออกแบบหลายๆนะครับทุกคนบ่าวไทยกับสาวเปียก็จะมาเร็วหน่อยมาถึงป่าแบบว่า อาจจะแบบหกโมงครับแบบว่ามาถึงสว่างพอดีหาเห็ดได้พอดีแต่ไม่ได้มาส่องหรอกแต่ว่าช่วงเห็ดละโงกก็มาส่องอยู่ครับ ก็อย่างที่บอกครับทุกคนบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่แนะนำให้พ่อแม่พี่น้องมานะครับวันนี้อ่าบ่าวไทยกับสาวเปียก็เจอพ่อแม่พี่น้องอยู่ประมาณ สองสามคันครับรถกระบะก็มีคนมาอยู่ครับ เพื่อนก็พอได้แกงน้อยอยู่ครับแต่ว่าเห็ดไม่ได้ออกไปทั่วนะครับ ทุกคนอันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็หาเดินเลียมจนว่าครับก็จะได้ดียังได้คลิปครับถือว่าหมานอยู่ครับทุกคนยอดได้ยอดหมานวันนี้เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ เอาละครับทุกคน ต้นเดือนกันยาวันที่หนึ่งครับก็ ถึงว่าประสบความสำเร็จครับหมานมากพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้จะหมานหรือเปล่าครับก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนะครับ เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ